วัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเวรดึกนะคะสภาพของแต่ละคน ไป นี่คือเวรดึกของเรานะคะทุกคน เวรดึกก็คือ
เราจะมาลุ้นกัน
ใช่ เวรดึกก็คือตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่งจนถึงแปดโมงครึ่งนะคะ
ตอนนี้เรามาฝึก แอล อาร์ นะคะ ก็คือ Labor Room นะคะ ก็คือห้องคลอดนั่นเองนะคะทุกคน
นี่ก็คือชุดของเรานะคะ อ่า เปลี่ยนแล้วเรียบร้อย ว้าว
ภูมิฐานมาก
ดูภูมิฐานไหม
จะไปทำอาหารได้ค่ะ
<laughs> นี่ก็คือชุดห้องคลอดนะคะทุกคน นี่ คนเรากลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้านะคะ จากว่าเมื่อกี้เราไปงีบหลับมาตอนช่วงเที่ยงคืนอะทุกคน แล้วทีนี้ก็มี คนไข้รับใหม่นะคะ ซึ่งก็มาประมาณตีสองครึ่งก็ตอนนี้ก็คือไม่ได้คลอดนะคะ เนื่องจากว่าคลอดไม่ได้ก็เลยอ่าบอกคุณหมอไป คุณหมอก็คือเตรียมเซที่จะไปซีซ่านะคะ การซีซ่าก็คือการผ่าคลอดนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งฉะนั้นแล้วในวันนี้ก็ไม่ได้ทำคลอดนะคะ แต่ว่าเนยก็จะไป รับน้องมาตรวจที่ห้องคลอดนะคะ อีกรอบหนึ่งเนาะ ตอนนี้เนี่ยเนยอยู่ในช่วงฝึกงานใหญ่นะคะทุกคน ซึ่งฝึกงานใหญ่เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สองกลุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ อย่างที่เพื่อนๆรู้จักนะคะว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยก็มีสี่สาขานะคะ ก็จะมีเวชเภสัชหัตถ์ผดุงเนาะ ซึ่งการฝึกนะคะจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มที่เป็นฝึกผดุงครรภ์นะคะ ก็กลุ่มที่เป็นฝึกเวชเภสัชหัตถ์เนี่ยคือจะฝึกด้วยกันเนาะ และทีนี้ก็ <laughs> และทีนี้ก็คือตอนนี้เนยอยู่กลุ่มที่เป็นกลุ่มผดุงครรภ์เนาะ อ่าก็จะมีกลุ่มเพื่อนอื่นๆที่อยู่เวชเภสัชหัตถ์ที่เขาไปฝึกอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งการฝึกผดุงครรภ์เนี่ยมอเราเนี่ยก็จะส่งไปทั้งหมดสองที่นะคะ จะมีโรงพยาบาลโพนทองนะคะ อยู่ร้อยเอ็ด แล้วก็มีโรงพยาบาลพยัคฆภูมิพิสัยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ฝึกอยู่ที่โรงพยาบาลพยัคฆภูมิพิสัยนะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการฝึกห้องคลอดกันดีกว่า การมาฝึกห้องคลอดที่พยัคฆภูมิพิสัยนะคะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มย่อยอีกนะคะ ซึ่งเพื่อนที่มาทั้งหมดที่เนี่ยกับเราเนี่ยมาทั้งหมด สิบสอง คน แล้วก็แบ่งเป็น หกหก ซึ่ง หกหก เนี่ยก็จะมีมาอยู่ แอล อาร์ ก็คือห้องคลอดนะคะ หก คน ซึ่ง หก คนเนี่ยก็จะต้องแบ่งเวรกันอีก ก็จะมีเวรเช้าบ่ายดึก เช้าบ่ายดึกอย่างนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็อยู่เวรดึกนะคะ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะไป เอ เอ็น ซี เนาะ ไปคลินิกฝากครรภ์ แล้วก็ไป ที ที เอ็ม ก็คือแผนไทยนะคะ ไป พี พี นะคะ ตึกหลังคลอดก็จะไปพวกอาบน้ำเด็กอะไรพวกนี้ค่ะ ไปดูแลเด็กหลังจากที่ลงจากตึก แอล อาร์ แล้วนะคะ เราก็จะส่งไปตึกหลังคลอดเนาะ อยากจะบอกว่าการฝึกงานครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีม มากๆนะคะ เพราะว่าเราอะเคยเรียนแต่ในแบบว่าในเลคเชอร์ทุกคน ซึ่งเรามาเห็นของจริงแล้วมันแบบอู้ว้าวว้าวว้าวทุกอย่างก็ช่วงที่เนยฝึกแรกๆอะมันมีน้องพยาบาลจากโรงพยาบาลศรีสารคามเขามาฝึกด้วยอะทุกคน ซึ่งมันดีต่อเรามากเพราะว่าน้องเขาเนี่ยได้เรียนเต็มคอร์สอะซึ่งอย่างแพทย์แผนไทยอะไม่ได้เรียนเต็มคอร์สอย่างที่น้องเขาเรียนมานะคะ ซึ่งการที่มีน้องพยาบาลมาฝึกกับเราอะมันทำให้เราสามารถได้ ได้ความรู้จากน้องเขาเยอะมากๆนะคะ น้องก็จะแบบ guideline ว่าพี่ต้องทำยังไงอะไรเงี้ย ก็คือถือว่าเป็นบุญของเนยมากเพราะว่าเนยก็ได้พึ่งใบบุญจากน้องพยาบาลมา ก็เราก็จะได้เห็นวิธีการทำคลอดคลอดปกตินะคะ คนเราจะมีการเก็บเคสนะคะ ซึ่งการเก็บเคสเนี่ยก็จะมีการเก็บเคสการทำคลอดปกติเนาะ แล้วก็มีเซอร์แม่คือการดูแลแม่ตั้งแต่เข้าห้องคลอดการดูแลลูกนะคะ จนถึงแบบว่าดูแลสองชั่วโมง จนถึงย้ายเลยไปตึกหลังคลอดเงี้ย อย่างเก็บเคสอะเก็บเคสทำคลอดก็คือต้องสองเคสขึ้นไปนะคะ เป็นคลอด เอ็น ดี เนาะ เป็นคลอดปกติ ก่อนที่เราจะได้ทำคลอดนะคะ เราจะต้องมา observe ก่อนนะคะทุกคน ซึ่งการ observe เนี่ยก็จะเป็นการดูนะคะว่าทำคลอดปกติเขาทำยังไง แล้วก็ทำคลอดซีซ่าเขาทำยังไง เออ เราก็จะได้เข้าไปที่แบบว่า ไปดูตอนที่ คุณหมอเขาทำเป็นเคส เอ็น ดี นะคะ แล้วก็เป็นเคสซีซ่าด้วย ซึ่งเคสซีซ่าจะบอกว่าชอบมากทุกคน คือเหมือนแบบเราดูแบบ Doctor Stranger อะหรือไม่ก็แบบ Good Doctor อะทุกคนแบบ oh my god คือแบบ คือ feel นั้นเลยอะคือการฝึกห้องคลอดสำหรับเนยก็ไม่ได้ยากมากนะ ก็ คือมันต้องอ่านหนังสือแหละ เอาจริง แต่ก็คือถามว่าอ่านไหมก็อ่าน แต่ว่าเอาความจริงอ่านมาก็พอมาเจอชีวิตจริงมันก็ไม่ได้แบบ ตรงตามหนังสือที่เรียนขนาดนั้น คือเราต้องแบบ หูตาไว อยู่ห้องคลอดต้องหูตาไว เพราะทุกอย่างเป็นแบบรวดเร็วมากทุกคน ที่นี่ก็ค่อนข้างจะดีกับเรานะคะ อย่างเราถามอะไรเนี่ย อย่างเราไม่รู้อะไรเราก็ถามว่า เออ อันนี้ทำยังไงคะ อันนี้ทำยังไงคะ เนื่องจากว่าอย่างแรกคือเราไม่เคยเห็นของจริง คือเราเรียนแค่ในตำราในชีตมาทุกคน มันก็เลยทำให้เราแบบคือเราต้องถามแหละ แล้วคือถ้าเราอยากรู้อะไรเราต้องถามเว้ยทุกคน ก็ เดี๋ยวก็อีกสักพักเราก็จะลงเวรนะคะ เราจะลงเวรแปดโมงครึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนมาต่อเวรเราตอน แปดโมงครึ่งเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็อีกสักพักเนี่ยก็จะไปรับน้องที่ไปซีซ่าเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะไปดูความน่ารักทุกคนเนี่ยจะบอกว่าตั้งแต่มาวอร์ด แอล อาร์ คือเด็กอะ เด็กน่ารักมาก น่ารักแบบคือออกจากท้องอุเมะอุเมะแบบ โอ้ my god ทำไมน่ารักเยี่ยงนี้ น่ารักขนาดนี้ อืมโอเคเดี๋ยวค่อยไปเจอกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยจะต้องไปรับน้องที่ไปซีซ่าก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนะ
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงสี่สิบแปดเมื่อกี้เราก็ไปส่งน้องอะไรมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ ไปเอาน้องจากซีซ่ามาที่ห้องคลอดเราแล้วก็ส่งน้องกลับไปให้ตึกพีพีแล้วเรียบร้อยตอนนี้เราก็เจอเพื่อนของเราแล้วนะคะเราไม่ได้อยู่กันสามคน <laughs> เอาแมสก็คือเอาแมสออก แสดงอันนี้คือเพื่อนจะต่อเราเวรเช้านะคะเราก็จะเป็นเวรออฟวันนี้
ง่วงมาก แต่วันนี้เราเวรสุดท้ายแล้วนะ เราไม่เรียนต่อแล้วนะเธอมาต่อวันอาทิตย์แต่เราเวรสุดท้ายแล้วนะ
เศร้าเนาะจะมาต่อพรุ่งนี้อีกวัน อ่ะป๊อปปี้ สวัสดี ทุกๆคน แบงค์โคตรคูลอ่ะ
ง่วงจะหลับแล้วเนี่ย
ฮัลโหล กลับมาที่ลิฟต์เหมือนเดิมนะครับผ
เอาตรงเราเราไม่ถ่ายแบบอะไรพี่แพทย์เหรอพี่เอ็มดีเหรอ
ม อะไร
ทีมลิฟอะ
เอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไม่ได้หรอกผมแปลงไม่ได้เอาจริงๆพอออกมาจากห้องคลอดแล้วผมมันก็เป็นแบบนี้แหละเนี่ย
เอาไหน
แล้วดู เอ้ยเคยดูไอ้นั่นไหมไอ้ที่ว่าไอ้ไอ้ไอ้หน้าผากแล้วก็ดังแล้วก็ปากอะ
ให้ดู เคยดูอันนั้นไหมเคยดูอันนั้นหน้ากากเทวดาหน้ากากเขียวอ่ะ
อะไร อ๋อไอ้จำแม่เหรอ
เราไปเจอสภาพอากาศตอนเช้า นี่ค่ะ เป็นไงฮะ อากาศดีไหม
อากาศดีครับแต่ง่วงมาก้เลยอากาศน่านอนมากหนาวๆแบบนี้
โอ โอ้
ร้อนๆก็น่านอน น่านอนทุกอากาศเลย
เธอดูดี นี่คือ น้องแม่บายบาย
เจอกัน
บายบายปะแปง บายบาย ตอนนี้เราก็ลงเวรแล้วนะคะทุกคนหมดไปแล้วหนึ่งวันสำหรับการที่ ขึ้นวอร์ด L R นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะทุกคน